สวัสดีค่ะทุกคนซันเกรซนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วิทยาลัยนานาชาติที่ KMUTNB นะคะ ก็หลายคนก็สงสัยเนาะว่าวันนี้เรามาทำอะไรที่นี่นะคะ ก็จริงๆแล้วซันเกรซอย่างแรกเลยคือมีเรียนตอนบ่ายโมงนะคะ แต่ว่าเนื่องจากวันนี้พิเศษมากๆเลยเพราะว่าทาง คณะเนี่ยมีการจัดการมอบโล่รางวัลนะคะ ให้กับนักศึกษาแล้วก็มีประกาศนียบัตรด้วย หลายคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่าแล้วรางวัลที่ พี่ๆจะได้รับเนี่ยเป็นรางวัลแบบไหนบ้าง แล้วทำไมถึงได้รับรางวัลด้วยนะคะ ก็และใครถึงจะได้รับรางวัลนี้นะรางวัลต่อไปนี้นะคะ ซึ่งก็วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่เราจะได้มาทำ vlog ให้ทุกคน เห็นถึงบรรยากาศนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็แอบอยู่เพื่อที่จะเก็บบรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะพี่ๆก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อที่จะมารับรางวัลเนาะก็เป็นการ เรียงคิวกันนะคะ
Good morning, Professor Graham Feshmeyer, Professor Birgit Bogdanovich, ladies and gentlemen. Firstly, on behalf
ค่ะนี่นะคะก็เป็นการประกาศเปิดพิธีของท่านคณบดีนั่นเองค่ะ ซึ่งต่อมานะคะเราก็มาดูกันเนาะว่ารางวัลที่วันนี้ทุกคนจะได้กันเนี่ยแบ่งเป็นกี่ประเภทและมีอะไรบ้างนะคะ ก็รางวัลวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 4 ประเภทด้วยกัน 1 เลยคือรางวัล Rising Star Award ซึ่งจะได้เป็นใบ Certificate นะคะ รางวัลนี้เนี่ยจะมอบให้กับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ที่ได้เกรดเฉลี่ยสะสมตลอดปีมากกว่า 3.5 ขึ้นไปนะคะ ซึ่งคนที่มอบรางวัลให้เนี่ยก็คืออาจารย์พิเชษฐ์ก็คือคณบดีของวิทยาลัยนานาชาตินั่นเองค่ะ ต่อมานะคะรางวัลที่ 2 หรือ Outstanding Academic Achievement Award จะเป็นโล่รางวัลนะคะให้กับนักศึกษาที่เรียนดีตั้งแต่ปี 2 จนถึงปี 4 นะคะ ซึ่งคนมอบรางวัลให้เนี่ยก็เป็น professor จากเยอรมันมาเลยนะคะ ต่อมานะคะรางวัลที่ 3 คือรางวัล Outstanding Activity Achievement Award นะคะ ซึ่งในปีนี้เนี่ยมอบให้กับพี่ฟ้านะคะ ซึ่งเป็นผู้ชนะการประกวด Miss Tourism World Thailand 2021 ค่ะ ต่อมานะคะเป็นรางวัลสุดท้ายนะคะ คือ Outstanding Service Award เป็นรางวัลที่ให้กับสโมสรนักศึกษาของวิทยาลัยนานาชาติ ซึ่งนายกสโมสรเนี่ยจะได้โล่รางวัลนะคะ ส่วนทางสมาชิกเองก็จะได้เป็นใบเกียรติบัตรนะคะ รางวัลนี้มอบโดยรองคณบดีของวิทยาลัยนานาชาติค่ะ
ตอนนี้นะคะงานก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นมากนะคะ เพราะว่าทุกคนก็ได้รับรางวัลแล้วก็มีการถ่ายรูปเก็บไว้นะคะเป็นที่ระลึกซึ่งตัวสังเกตนะคะมองว่ามันก็เป็นอะไรที่เขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนแบบเราตั้งใจเรียนมาทั้งปีทั้งเทอมนะคะเพื่อที่จะได้รับเกรดเฉลี่ยที่ดีแล้วมันเหมือนเราได้รับรางวัล ในการที่แบบมันเหมือนแสดงเห็นว่าเราให้รางวัลกับตัวเราเองว่ามันเหนื่อยนะแล้วเราก็มีรางวัลเก็บไว้ ค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นคุณค่าทางจิตใจของเด็กเนาะที่รู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากก็ดีใจนะคะที่ทางคณะมีกิจกรรมดีๆเหล่านี้จัดขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยว อีกไม่กี่นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการสัมภาษณ์นะคะ ท่านอธิการบดีของIC นะคะว่า ท่านมีความเห็นยังไงกับกิจกรรมนี้ แล้วก็มีความรู้สึกอย่างไร แล้วก็อยากจะบอกอะไรกับทุกคนนะคะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับท่านรองคณบดีของ IC KMUTNB นะคะ ก็อยากให้อาจารย์นะคะฝาก message ถึงเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะว่าถ้าอยากได้รางวัลอยากได้โล่ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วก็เขาเรียกอะไร prepare ยังไงให้ได้รางวัล
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าเป็นรางวัลเรียนดีนะเรามีตั้งแต่ของปีตั้งแต่แบบรางวัลที่เป็นการ recognize ศึกษาตั้งแต่ชั้นปีที่1เราจะเรียกว่า Rising Star Award หรือว่ารางวัลดาวรุ่งนั่นเองนะคะก็คือคนที่ได้ 3.5 up ขึ้นไปนะสำหรับคนที่เป็นปี 2 3 4 ก็จะเป็นโล่นะคะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นที่เกณฑ์ที่ 3.5 เหมือนกันนะคะโดยที่ไม่มี F ฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีทั้งการความตั้งใจในการเรียนในการเข้าเรียนในการมีส่งงานนะคะก็เรียกว่าต้องแบบมีความครบรอบด้านในด้านการเรียนแต่ไม่เท่านั้นจะต้องเป็นเรื่องของบวกเรื่องของการทำกิจกรรมด้วยนะคะเรียกว่าทั้งเก่งเรียนแล้วก็เก่งกิจกรรมนั่นเองนะคะซึ่งเป็นโอกาสดีๆที่เราอยากจะมอบให้กับนักศึกษาทุกคนนะคะได้เป็นทั้งความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับนักศึกษาทุกคนที่เรียนที่วิทยาลัยนานาชาตินะคะของมจธนั่นเองจ้า
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านคณบดีของ IC KMUTNB นะคะ ซึ่งสังเกตเองก็อยากให้ท่านฝาก message คนที่อยากจะไม่เห็นคลิปบรรยากาศเหล่านี้แล้วนะคะ อยากจะเข้ามาเรียน แล้วเรามีโปรแกรมพิเศษด้วย ซึ่งอยากให้ท่านคณบดีฝากถึงตรงนี้หน่อยนะคะ
ครับสำหรับงานวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ทางวิทยาลัยนานาชาติของเรานะครับได้จัดให้กับเด็กๆนักศึกษาของเราซึ่งเราคิดว่ามีความสำคัญเพื่อจะทำให้นักศึกษาเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการที่จะ ตั้งใในการศึกษาเล่าเรียนตลอดจนทำกิจกรรมต่างๆให้กับทางวิทยาลัยแล้วก็ทางคณะครับรวมถึงทางมหาวิทยาลัยด้วยและเราจะมีรางวัลแบ่งเป็นประเภทต่างๆมากมายทีนี้ในเรื่องของการเรียนการสอนของเรานะครับเนื่องจากเราเป็นสาขาวิชาการค้าระหว่างประเทศและธุรกิจโลจิสติกส์เป็นหลักสูตร4ปีหลักสูตรนานาชาติตอนนี้เรามีความร่วมมือกับประเทศเยอรมันนะครับมหาวิทยาลัย Hochschule Bremerhaven University of Applied Science นะครับเป็นเมืองติดชายทะเลนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีความร่วมมือในเรื่องของ3บวก1 2ปริญญาไปเยอรมันที่ตอนนี้เรา run มาถึง5ปีแล้วนะครับตอนนี้ท่าน professor ก็ได้สัมภาษณ์นักศึกษารุ่นที่ 5 ที่กำลังจะเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมันเนี่ยในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับสัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกำลังจะประกาศผลซึ่งสาขาเนี้ยเด็กจะเรียนที่เรา3ปีไปเรียนที่เยอรมัน1ปีแล้วก็จะได้2ปริญญาปริญญาเยอรมันเนี่ยก็จะเป็นปริญญาทางด้านบริหารธุรกิจนะครับของเราเป็นการค้าระหว่างประเทศและธุรกิจโลจิสติกส์สำหรับหลักสูตรใหม่ล่าสุดที่ professor ทั้งสองท่านได้เดินทางมาแถลงข่าวไปเมื่อไม่กี่วันนี้ครับก็เป็นสาขาวิชาใหม่นะครับที่ทางเยอรมันเนี่ยมีความร่วมมือกับเราในเรื่องของ Cruise Tourism Management หรือการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญซึ่งเด็กๆที่เรียนการค้าระหว่างประเทศและธุรกิจโลจิสติกส์ที่เรา3ปีจะได้เดินทางไปเรียนที่เยอรมันอีก1ปีในสาขาการจัดการการท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญเพราะฉะนั้นถือเป็นสาขาที่มีความน่าสนใจและก็ตอบโจทย์ของประเทศไทยและก็ยุโรปนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งเด็กๆที่จะไปเรียนต่อในสาขานี้เนี่ยนะครับก็มีโอกาสต่างๆมากมายนะครับที่ทางวิทยาลัยนานาชาติจะมอบให้ไม่ได้แต่เฉพาะ2โครงการนี้เท่านั้นนะครับก็คือเรามีโครงการที่เป็น Summer School ที่เราส่งไปในประเทศยุโรปก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศเยอรมันประเทศสวีเดนนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศออสเตรียหรือประเทศในเอเชียต่างๆก็ยังเป็นโอกาสของนักศึกษาที่จะเดินทางหรือแม้กระทั่งหลักสูตรแลกเปลี่ยนในภาคการศึกษาที่ตอนนี้มีนักศึกษาของเราสองท่านเดินทางไปศึกษาที่ประเทศเยอรมันเช่นกันนะครับมหาวิทยาลัยโรเซนไฮม์แล้วก็มีโอกาสได้รับทุน DAAD หรือ DAAD ของทางประเทศเยอรมันด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะครับรวมถึงโครงการใหม่ล่าสุดที่เรากำลังจับมือกับมหาวิทยาลัยที่ประเทศโรมาเนียนั่นคือ Transylvania University of Brasov ในการที่จะแลกเปลี่ยนนักศึกษานะครับผ่านโครงการ Erasmus Plus ซึ่งมีทุนการศึกษาให้ด้วยจะสังเกตเห็นว่าทางวิทยาลัยของเราเนี่ยจะมีโอกาสต่างๆเหล่านี้ให้กับนักศึกษาของเราเนี่ยอย่างต่อเนื่องก็ขออนุญาตเรียนเชิญนักศึกษานะครับและผู้ปกครองที่สนใจเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาหรือแม้กระทั่งจะ walk in เข้ามานะครับเพื่อพูดคุยนะครับกับทางทีมบริหารทางคณบดีทางรองคณบดีหรือคณาจารย์ของเราไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ชาวไทยคณาจารย์ชาวต่างประเทศผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือแม้กระทั่งน้องๆนะครับนักศึกษาของเราเนี่ยว่าบรรยากาศในการเรียนการสอนเนี่ยหรือการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเรามีโอกาสอย่างไรบ้างในอนาคตครับ
ขอบคุณมากค่ะ เป็นข้อมูลที่เขาเรียกว่าแน่นมากเลยนะคะในเรื่องของการเรียนต่อนะคะ ซึ่งก็จากเป็นคนที่เรียนที่นี่นะคะ ก็อยากจะแนะนำทุกคนนะคะ ให้สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางนักศึกษาที่เรียนอยู่หรือว่าจะเป็นทางอาจารย์นะคะทุกคนเลยเพราะว่าที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากการเรียนการสอนแล้วนอกเหนือจากกิจกรรมแล้ว โอกาสในการเรียน ต่อต่างประเทศนะคะ แล้วก็facility ทุกอย่างเนี่ยก็คือครบครันมากๆเลยค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็สัมภาษณ์ท่านคณบดีและรองคณบดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกได้ถึงความแบบเขาเรียกอะไร passion มากเลยว่าเราก็อยากจะเรียนให้เต็มที่นะคะ เพื่อที่จะได้ รางวัลพวกนี้ด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอแนะนำในเรื่องของโปรแกรม3+1 จากที่ท่าน คณบดีได้พูดไปนะคะ คือตอนนี้นะคะโปรแกรม3+1เนี่ยเรามีทั้งหมด สอง track ด้วยกัน คือ track แรกเนี่ยคือเปิดมาประมาณ 5 ปีแล้วนะคะ ซึ่งเป็นการไปเรียนที่เยอรมัน 1 ปี คือเราได้เรา2ปริญญาเลย เรียนที่ไทย 3 ปี เรียนที่เยอรมัน 1 ปีนะคะ ก็คือจบมาใน4ปีได้ 2 ปริญญาเลย คือถือว่าน่าสนใจมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็น track ล่าสุดนะคะ แบบใหม่ก็คือเราสามารถไปเรียน3+1 แต่ว่าในคณะเนี่ยเราสามารถเรียนในเรื่องของ cruise tourism ได้นะคะ ก็คือน่าสนใจมากเพราะว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ ก็อยากฝากทุกคนด้วยนะคะ ว่าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อได้กับทาง คณะได้เลยนะคะ ว่าอยากสนใจในการเข้าโปรแกรมนี้ หรือว่าอยากสนใจเรียนก็ยินดีนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ